ดูเบาๆจัง
มันสั่งร้านเดิมไหมอ่ะ
ร้านเดิม
อ๋อ อ๋อ ยังไม่แกะ อืม
ไม่นะ
อืม
เห็นยังเห็นไหม
เห็นเห็นเห็น
เห็นยังเห็นไหม
อืม
เนี่ยก็ไม่มีโทรศัพท์ มันเบาเกิน นี่ ลองดู เฮ้ยไม่เอา ลองดู
ไม่ใช่เหรอ
ลองดูดิทำไมมันเบาเกิน
power bank เหรอ
เดี๋ยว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 ก่อนนะ เราดูว่าทำไมมันเบาเกิน เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
อ๋อมดสั่งหูฟังมา
ใช่เหรอ
ทางมดก่อน
เหรอไปถามบางมดไหมดิมันฟังโทรศัพท์หรือหูฟัง
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราแป๊บ
เออเดี๋ยว
เออ
ถือถ่ายให้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปถามมันนะ
เออหูฟังเออ
เออหูฟัง
เออไปถามเดี๋ยวป๊อป